ดวงของชาวลัคนาราศีธนูนะครับในเดือนสิงหาคม 2567 ได้7ถ้วยนะครับ มีเกณฑ์พบรักแบบปุบปับฉับพลันนะสำหรับคนโสดนะครับ คนมีคู่ ก็จะได้ของขวัญของฝาก เข้ามาแบบเซอร์ไพรส์นะครับจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นแบบเซอร์ไพรส์แบบไม่ทันตั้งตัวนะ ชาวลัคนาราศีธนู นะครับมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลด้วยเนี่ย ไป ไกลสุดคือต่างประเทศนะครับหรือทำงานเกี่ยวกับ การเดินทางเหล่านี้คือ จะส่งผลตั้งแต่ต้นเดือนเลย นะครับอาจจะได้ไปแถบตะเข็บชายแดนบ้านเรานี้ก็ได้นะ หรือบางทีก็เอเชียใกล้ๆเรานี่แหละนะครับยังไม่ไกลอะไรมากนะในช่วงต้นเดือนนะ แต่ว่าด้านถ้าเกิดเป็นด้านคดีความนะถ้ามีคดีความอยู่คุณชนะคดีนะครับ นี่แหละ ถ้าเกิดไปแข่งขันอะไรก็ตามก็จะได้รับชัยชนะกลับมา ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ย มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในทางที่ดีขึ้นด้วยนะครับถ้าใครอยากจะเปลี่ยนงานอยากจะย้ายงานย้ายบ้านเนี่ย ในช่วงเวลานี้คือก็ย้ายได้เลยนะครับเดือนนี้คือเป็นเดือนที่เหมาะ นะครับเหมาะแก่การเปลี่ยนแปลงหลายๆเรื่องนะครับเนี่ยเป็นเดือนแห่งการพ้นทุกข์พ้นภัยด้วยนะครับมีเกณฑ์ถูกหวยด้วยนะ เนี่ย ชาวลัคนาธนูเนี่ย ก็ถือว่า คุณถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนประเทศก็ได้นะดวงชะตามีเกณฑ์ได้อยู่ต่างประเทศถาวรนะ ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ย แต่ก็ให้ระวังจะมีปากเสียงกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ บางทีคุณอยากจะไปอยู่ต่างประเทศนี่แหละเขาอาจจะ ห้ามปรามคุณไม่ให้ไปอย่างเงี้ยก็อาจจะมีปากเสียงกัน นะตัวนี้นะ ลดความเป็นอัตตาลงหน่อยนะครับ เชื่อฟังคนอื่นบ้างในบางครั้งตรงนี้นะความมั่นใจมันก็เป็นเรื่องดีแหละแต่บางทีมันก็ต้องฟังคนอื่นหน่อย นะครับชาวลัคนาราศีธนูนะ โดยรวมถือว่าดีนะครับในเรื่องของการงานและก็โชคลาภด้วยนะ ดีมากๆความรักนะครับก็เปล่งปลั่ง สดใสนะใครโสดอยู่ก็มีเกณฑ์พบปะแบบ ได้เจอคนแบบปุบปับฉับพลันนะครับในช่วงเวลา ในเดือนนี้นะแต่ก็ต้องดูดีๆก่อนแหละนะครับบางทีมันอาจจะดูดีแค่ตอนแรกเนาะมันเป็นแค่การเริ่มต้นเท่านั้นนะครับใช้เวลาศึกษาดูใจกันก่อน นะ เปลี่ยนงานย้ายงานดีนะครับย้ายบ้านก็ดีนะครับโชคลาภก็มาด้วยชาวลัคนาราศีธนู อย่าลืมนะครับว่านี่เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะครับ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลนะ พื้นดวงของแต่ละคน แตกต่างกันนะครับ ทายว่าดีก็ใช่ว่าจะดีทุกคน ทายว่าร้ายก็ใช่ว่าจะร้ายทุกคนนะครับ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง และเตือนสติก็พอนะครับ